ในสติ ในปฏิจจสมุปบาทมีแต่คำว่าตัณหาใช่ไหมไม่มีฉันทะ นะพอละเอียดขึ้นมามันกลายเป็นตัณหาหมดนะกระทั่งอยากดีก็เป็นตัณหานะ แต่ถ้าพูดในทางจริยธรรมอยากดีแล้วมาเป็นฉันทะนะอย่างเงี้ย เอาใจไว้หน่อยจะได้สบายใจถ้าบอกไอ้ตัณหาจัดเนี่ยโอ้โหโกรธเลยใช่ไหม ถ้าบอกโอ้มีฉันทะ ปลื้มใช่ไหม มันก็แค่ภาษาเท่านั้นคือใจอยาก นะ เนี่ยเราสังเกตนะ พอจิตเราตั้งมั่นได้แล้วเราเจริญปัญญาไป ใช้กรรมฐานเป็นคู่คู่ นะ ถ้าเราเห็นว่าร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เราร่างกายทั้งหมดไม่ใช่เรา จิตนั้นเป็นคนรู้ร่างกายนะ แล้วถ้าเวทนาเราก็เห็นว่า เวทนา สุขเวทนาไม่ใช่เราทุกข์ไม่ใช่เราอุเบกขาเฉยๆไม่ใช่เรานะ จิตที่เกิดร่วมกับเวทนา มันก็พลอยเกิดดับไปด้วย เดี๋ยวก็เป็นจิตสุขเดี๋ยวก็เป็นจิตทุกข์เดี๋ยวก็เป็นจิตเฉยนะจิตเองก็เกิดดับเวทนาก็เกิดดับนะ เนี่ยค่อยๆดูไปหรือจิตโลภโกรธหลงนะโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับ จิตที่เกิดร่วมกับโลภโกรธหลงเกิดแล้วก็ดับ นะ เวลาเรารู้กายใครเป็นคนรู้จิตก็เป็นคนรู้ เวลาเราลืมกายใครเป็นคนลืมจิตก็เป็นคนลืม นะ นี่นะถ้าเราดูกายเรื่อยๆก็เห็นจิตชัดนะ เห็นจิตชัดขึ้นมาด้วย นี่บางคนนะทำสมาธิอะไรก็ไม่สำเร็จนะหลวงพ่อบอกรู้สึกกายไป ร่างกายขยับรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไว้นะ พอคอยรู้สึกร่างกายขยับไปขยับมารู้สึกนะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะ ร่างกายขยับแล้วรู้ขยับแล้วรู้แต่ไม่ใช่ไปแกล้งขยับ บางคนไปแกล้งขยับ ขยับแล้ว โทรศัพท์ยังได้เลยมือยังขยับอยู่เลยนะ เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้เรื่องไม่มีสติ เพราะต้องมีสติไว้ นี่บางคนนะกระทั่งพระในวัดหลวงพ่อก็มีบางองค์ทำอย่างอื่นไม่ได้รู้สึกกายไว้ นะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกพอรู้สึกไปเรื่อยๆนะ ต่อไป จิตมันจะมีกำลัง เมื่อไหร่สติระลึกรู้สภาวะธรรม ได้ถูกต้อง นะนั่นคือตัวสัมมาสตินะรู้สภาวะคือรู้รูปนาม รู้นะไม่ใช่เพ่ง ถ้ารู้ สิ่งที่ได้คือสมาธิ รู้เป็นขณะขณะสมาธิที่เกิดขึ้นก็เป็นคณิกะสมาธินะแต่คณิกะสมาธินะสะสมให้มากนะจะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาได้นะ แล้วตัวเนี้ยเอาไปเดินปัญญาได้ นะจะเห็น ดูธรรมะที่เป็นคู่คู่อย่างที่บอกนะรูปธรรมที่เป็นคู่นามธรรมที่เป็นคู่คู่ดูไปนะ แล้ววันหนึ่ง ปัญญามันเกิดนะ กายนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ของที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา จิตนี้ก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะ มันวางความยึดถือ ในรูปนามในขันธ์ห้า ที่เรายึดนะเราก็ยึดกายยึดใจของตัวเองแหละ เราบอกเรายึดบ้าน ทำไมเรายึดบ้านนะมันเป็นที่อยู่ของร่างกายนะแล้วเรามีบ้านเรารู้สึกสบายใจนะ เพราะจริงๆเราอยากให้จิตใจเราสบายอยากให้ร่างกายสบาย ไอ้ที่ยึดโน่นยึดนี่ออกไปข้างนอกนะนะจริงๆคืออยากให้ตัวเองสบายนั่นแหละ อยากให้กายสบายอยากให้จิตสบาย นี่มีรถของเราอะไรเนี่ยนะ มีรถไปทำไมอยากให้ร่างกายสบายไปไหนนั่งรถไปนะ อยากให้ใจสบายอุ้ยถ้ามีรถหรูๆนะสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะ งั้นสังเกตไปเรื่อยๆต่อไปก็เห็นความจริง ร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีของวิเศษนะ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นตัวเราไม่ไม่ไม่ใช่ตัวเราเป็นอนัตตา ไม่ยึดถือ จิตใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ยึดถือ ถ้าเราภาวนาจนถึงจุดที่ไม่ยึดถือกายยึดถือใจได้นะจิตจะวางโลกทั้งโลกเลยนะ ถ้าเราไม่ยึดถือร่างกายเนี่ยจิตจะวาง โลกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า กามาวจรภูมิ นะ วางโลกอย่างมนุษย์เนี้ยอยู่ในกามาวจรวางความเป็นเทวดาเทวดาก็อยู่ในกามาวจร นะทำไมเทวดาต้องมีรูปสวยๆมีเสียงเพราะๆเห็นไหมเขาติดใจ แล้วเขาติดใจแต่เขาสร้างความดี